อัปเดตสถานการณ์ ลูกของเจ้าเขาดินนะฮะหลังจาก อี พี ที่แล้วนะฮะผม ถ่ายเขาตอนอายุได้เกือบสองเดือนนะฮะวันนี้มาอัปเดต เจ้าขุนเขาลูกเขาดินนะฮะตอนนี้อายุได้สามเดือนครึ่งนะฮะพัฒนาการดีมากนะฮะ ดูนะฮะ โตแล้วฮะ ดูท้ายนะฮะดูท้าย ดูหน้าดูหัวดูกระโหลกครับ ดูกระบาลครับกระบาลใหญ่ฮะ ตัวนี้ฮะ เจ้าขุนเขาครับในวัยสามเดือนครึ่งนะฮะ พัฒนาการดีมากครับ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกลงแล้วนะฮะมีหญ้าตามธรรมชาติครับ วัวควายเราก็จะได้กินอย่างเต็มที่นะฮะ ก็ฝากถึงสมาชิก ทุกท่านนะฮะชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือนะฮะช่วงนี้ราคาโคกระบือค่อนข้างที่จะอ่อนตัวแต่ ฝากถึงเพื่อนๆอย่าเพิ่งขายนะฮะถ้าไม่มีเหตุจำเป็นเพราะว่าตามที่ผมติดตามข่าว นะฮะของวงการโคกระบือก็มีทิศทางที่จะดีขึ้นนะฮะแต่ว่าคงไม่ใช่ช่วงนี้เพราะงั้นถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงก็เก็บไว้แต่แต่ยังไงก็ขึ้นแน่นอนฮะเพราะว่าช่วงนี้เวียดนามนะฮะ ก็เข้ามาตีตลาดในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นกัมพูชานะฮะก็เข้ามาซื้อโคซื้อกระบือบ้านเรานะฮะ ก็ใจเย็นๆอีกนิดนึงนะฮะถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ไม่ต้องรีบนะฮะ ยังไงก็ราคาขึ้นแน่นอนนะฮะ สำหรับคนที่มีเงินนะฮะช่วงนี้ เป็นช่วงที่เหมาะสมครับช่วงที่เหมาะสมเลยที่เราจะเก็บ เข้าในฟาร์มนะฮะ เพื่อที่จะรอเวลาให้มันขยับขึ้นมาเราก็ขายยังไงก็ไม่ขาดทุน เพราะว่ายังไงก็ไม่ลงไปกว่านี้แน่นอนนะฮะสำหรับผมนะแต่ว่า สำหรับคน เพื่อนๆคนอื่นจะคิดยังไงจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบแต่ถ้าถ้าสำหรับผมนะช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ต้องนำเข้าครับ นะฮะเลี้ยงเก็บไว้ก่อนเราไม่รีบครับ ถ้าของดียังไง มันก็ได้ราคาแน่นอนครับถ้า ควายงามมันก็เป็นควายงามเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังขายได้ หลักล้านหลักแสนหลักล้านเหมือนเดิมนะฮะแต่ก็อาจจะอ่อนตัวลงมาบ้างไม่เหมือนช่วงบูมบูม ก็ให้ทุกคนเข้าใจฮะ มันก็เป็นเรื่องปกติของสินค้าเกษตรอยู่แล้วฮะ ไม่ว่าไม่ไม่เฉพาะวัวไม่เฉพาะควายหรอกครับสินค้าเกษตรตัวอื่นก็เหมือนกัน นะฮะมันขึ้นอยู่กับ supply demand นะฮะ ถ้าเยอะมันก็ต้องถูก เป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าของมันมีน้อย คนแย่งกันซื้อยังไงราคาก็ขึ้นแน่นอนนะฮะ ก็ฝากบอกสมาชิกฝากถึงสมาชิกเพื่อนๆชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือทุกท่านนะฮะ ใจเย็นๆสักนิดนึงช่วงนี้นะฮะ อย่าเพิ่งเร่งร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนในการที่จะขาย นะฮะนอกจากว่าเออเรามีเหตุจำเป็นจริงๆก็ค่อยถอดออกสักตัวสองตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่จำเป็นก็นิ่งๆไว้ก่อนเนาะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามนะครับ สอแสงทับฟาร์มนะครับ โอ้คอก ควาย เล็กๆคอกหนึ่งนะฮะที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยนะครับขอบคุณครับ